จะมาบอกว่าตัวเองมีปัญหาจากในชีวิตจริงแล้วตัวเองเลยเป็นแบบเนี้ยคือ มันเป็นข้ออ้างไม่ได้ แต่มันก็เป็นข้อเท็จจริงนะว่าแบบ คนประมาณเนี้ยมีปัญหาชีวิตปัญหาครอบครัวปัญหาเรื่องเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วมาลงในเกมอะใช่มันคือข้อเท็จจริง แต่มันจะเอามาเป็นข้ออ้างว่าแบบฉันเป็นแบบนี้เพราะสิ่งรอบข้างทำให้ฉัน toxic ฉันก็เลยต้อง toxic ตามเขาฉันก็เลยพูดตามเขาว่าแบบไอ้ควาย จี จี อี ซี อะไรเงี้ย อันเนี้ยคือเป็นข้ออ้างไม่ได้ มันอยู่ที่ สมองเรา มันอยู่ที่ อี คิว ของเรา คือฉันก็เป็นแค่แบบเสียงเล็กๆ เป็นกระบอกเสียงเล็กๆ ที่แบบ เออ พยายามบอกว่า อย่าไปหาเรื่องหาราวทำตัวแย่ๆนะคะทุกคน อืม เอาเป็นว่าคนในช่องฉันนะ เขาจะ เขาจะ รู้ว่าแบบ เออ สิ่งเนี้ยมันไม่ควร สิ่งเนี้ยมันไม่ควร ถือว่าฉันได้พูดในพื้นที่ของฉัน แล้วก็คนในพื้นที่ของฉันนั้นได้รู้แล้วว่า อะไรที่มันแย่ก็คือไปพักก่อนอะไรเงี้ย เออ ฉัน ฉันเห็นดราม่าที่ เอ่อ สตรีมเมอร์ที่เขาเล่น อาร์ โอ วี แล้ว แล้วเขามาเล่น Wild Rift อะ แล้วแบบเขาตานั้นเขาเล่นไม่ดีอะ เออ เขาก็ เขาก็ตายเยอะแหละ แต่มันมีคนคนหนึ่งอะเอา
Only those you love
แคป ตรงสกอร์เขาอะไปแขวนในกลุ่ม
can break your heart.
แล้วก็แบบ นี่ตัวจริงเหรอครับ ทำไมเล่นกะอะไรเงี้ย แล้วก็แบบคนไปด่าด่าด่า คือฉันรู้สึกว่าแบบสังคมเกม League of Legends นี่มันคือบูดไม่ไหวเลยเนี่ย มันเหมือนกับใคร ใครเล่นไม่ดีก็แขวนไปหมดแล้วอะ แล้วสตรีมเมอร์คือ จำเป็นจะต้องเล่นเก่งตลอดไปหรอ คือแบบถ้าสมมติว่าเขาแค่อยากจะ enter- entertain คนดู แบบ เล่นแบบสนุกสนุกไม่ได้คิดเยอะอะไร แล้วก็คุยกับคนดู entertain เงี้ย คือไม่ได้หรอ คือต้องแบบเป๊ะอย่างเงี้ยหรอ อะไรเงี้ย คือแบบ บงมาก community เราคือบงมาก ซึ่งฉันก็เลยรู้สึกเสียดาย
I don't hide my pain. I wield it.
เสียดายมาก เพราะว่า แทนที่
I am your darkness. I am your
คนใหม่ๆจะได้เข้ามาเล่น เอ่อ จะได้ขยายคอมมูของเราให้กว้างขวาง แล้วก็ แบบมีเพื่อนมีอะไรมากมาย แต่ก็แบบ เออ บง นี่งงว่าการที่เขา โปร อาร์ วี ทำไมต้องเล่นเก่งทุกเกม ใช่ คือมัน คือถ้าเขาไม่โปรอะไรเลย เขาก็
Pray to fate.
ไม่ผิด ปะ
I forge my own path.
งงอะ ทำไมเขาต้อง คือเขาต้องเก่งก่อนเหรอ ถึงเขาจะมาถึงอยู่จุดนี้ได้ คืออย่างฉันนะ ฉันแค่สวยเฉยๆ ฉันก็มาอยู่จุดนี้ได้ปะ งง การที่เรามาทำคอนเทนต์เกมมันไม่ได้หมายความว่าเราต้องโชว์ฝีมืออยู่ตลอดเวลาปะ เหมือน เหมือนการแสดงธรรมะ เหมือนการแบบ เอ่อ พูดธรรมะ มันก็ไม่จำเป็นจะต้อง
With every step, I forge my own fate.
น่าเบื่อตลอดไปปะ จำเป็นเหรอต้อง โอเค เราจะต้องมานั่งสมาธิกันนะมาเริ่มที่บทสวดที่หนึ่งมายังพันเต อะไรเงี้ย คือมันต้องอย่างนี้หรอ
I chose my shackles.
การฟังธรรมะมันก็ไม่จำเป็นจะต้องน่าเบื่อตลอดไปปะ การเล่นเกมมันก็ไม่จำเป็นว่าเราต้องเล่นเกม
Mortal comforts make immortality bearable.
เก่งตลอดไป ปะ แล้วก็มีอย่างอื่นมาทดแทนปะ เราอาจจะ entertain เราจะพูดโน้นพูดนี้ เพราะฉะนั้น ตรรกะที่แบบ
I know what my enemies
ยูทูบเบอร์สตรีมเมอร์เล่นได้แค่นี้หรอคือ
They are right to be afraid.
ฉันรู้สึกว่ามันบงมากเลยนะ คนที่คิดแบบเนี้ย นั่นหมายความว่าคืออีพวกเนี้ยเป็นโรคจิต เหมือนพยายามจะแบบกดขี่เราด้วยความอิจฉา anger ของตัวนางว่าแบบ โห มันเป็นยูทูบเบอร์ว่ะ มันต้องแบบเนี้ย มันต้องมีอะไรดีแน่เลย ซึ่ งฉันมีอะไรดีอยู่
I have seen liars choose virtue, and I have seen the divine
แล้วถ้าสมมติว่า วันหนึ่ง มีคนมาบอกฉันว่า ทำไม Catshalbet เป็นยูทูบเบอร์เล่น
Today I will see you will sneeze.
ได้แค่นี้หรอ ในหัวของนางคนนั้นที่พูดนางต้องคิดว่าฉันมีอะไรดีอยู่แล้ว ใช่ คือฉันมีอะไรดีอยู่แล้ว แต่ฉันอาจจะไม่ได้เล่นเก่ง แต่อาจจะเป็นเพราะว่าฉันสวยหรือเปล่า คนก็เลยดูฉัน ขอโทษนะที่เธออิจฉาฉันแต่แบบฉันอิจฉาได้ตามสบายนะ เพราะฉันก็ไม่ได้สนใจอะไรอยู่แล้ว ไม่งั้นฉันก็ไม่มาถึงจุดนี้ได้หรอก มันก็เป็นเพราะความสามารถในการพูดของฉัน แล้วก็หน้าตาของฉันด้วย ฉันก็เลยมาถึงจุดนี้ได้ แล้วมึงมาดูกู มึงมาทำอย่างกูได้เปล่า ไอ้เหี้ยไอ้ควาย กูทำให้มึงดู มึงมาดู มึงมาดู